คุณกำลังฟัง ลองเล่า podcast เรื่องเล่าจากหนังสือและเรื่องราวจากสิ่งรอบตัว สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลองเล่า podcast ในรายการเล่าหนังสือ และหนังสือที่จะถูกนำมาเล่าใน episode นี้นะครับ ก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น ซึ่งเขียนโดยคุณยาสุดะ ทาดาชิ และแปลโดยคุณช่อลดาเจียมวิจักรนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งในการทำความรู้จักคนอื่น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเวลาไปทำงานหรือว่าเวลาไปประชุม ผมก็ไม่ค่อยพูดคุยกับคนอื่นๆสักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกประหม่าและไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเข้าไปคุยกับคนเหล่านี้ยังไงดี และผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มเป็นปัญหาสำหรับผมขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะประเด็นที่สำคัญในการทำงานก็คือ ในโลกของการทำงาน เราคงไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ ทำงานคนเดียวได้ หรือรู้จักคนแค่กลุ่มเดียวได้ใช่ไหมครับ เราก็ควรจะเริ่มต้นพูดคุยเพื่อสร้างคอนเนคชั่นเอาไว้บ้าง ผมก็เลยเลือกหนังสือเล่มนี้มาอ่าน เพราะคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะช่วยเหลือผมได้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ มีเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการและเทคนิคการเริ่มต้นพูดคุย ด้วยการคุยเล่นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และทำให้การเริ่มต้นพูดคุยในครั้งแรกนี้ สามารถต่อยอดในด้านต่างๆได้ในอนาคต และทุกคนน่าจะสามารถเอาวิธีการและเทคนิคของการเริ่มต้นพูดคุยนี้ ไปปรับใช้ได้กับรูปแบบการใช้ชีวิตและการทำงานของตัวเองได้ครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในการเริ่มต้นทำความรู้จักหรือว่าพบกันครั้งแรกนั้น ส่วนใหญ่แล้วคู่สนทนาฝ่ายตรงข้ามนะครับ มักจะประเมินลักษณะของเราภายใน สี่ นาทีแรกที่พบกัน เพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นพูดคุยกันในครั้งแรกนะครับ คุณไม่ควรจะพูดโอ้อวดตัวเองหรือว่านำเสนอเฉพาะด้านดีของตนเองเท่านั้น โดยคุณอาจจะเริ่มต้นการเล่าถึงประสบการณ์ตลกขบขันที่เคยผ่านมา หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่เคยได้ยินมาก็ได้นะครับ เพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยผู้เขียนแนะนำให้พูดถึงเรื่องราวความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจของตนเองก็ได้ครับ เพราะมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเป็นกันเองได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น ขึ้นลิฟต์แล้วออกผิดชั้น หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับนักฟุตบอล หรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงคนอื่นก็ได้ครับ และในการพูดคุยแต่ละครั้งนะครับ ให้วางแผนการพูดคุยไว้ก่อน เพื่อไม่ให้แต่ละครั้งเป็นการพูดคุยที่เยิ่นเย้อไร้จุดหมาย หรือเป็นการพูดไปเรื่อยเปื่อยจนไม่สามารถจบการพูดของตัวเองได้นะครับ เพราะอาจจะทำให้อีกฝ่ายเบื่อและมองว่าคุณเป็นคนไร้สาระก็เป็นได้ ดังนั้นนะครับ คุณควรคิดคำถามหรือเรื่องที่อยากคุยไปล่วงหน้าก่อน อยากคุยเรื่องอะไร ถามคำถามแบบไหน ให้คิดเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามรูปแบบคำถามนั้นเสมอไปก็ได้ เพียงแค่คิดคำถามหรือเรื่องที่จะคุยเอาไว้เป็นกรอบ ให้มีเป้าหมายในการพูดคุยเท่านั้น และอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าหัวข้อที่ใช้ในการพูดคุยนะครับ ก็คือการใช้น้ำเสียงในการพูดคุย โดยผู้เขียนให้คำแนะนำว่าควรพูดด้วยน้ำเสียงที่สูงขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับจากระดับเสียงปกตินะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้พูดเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่เป็นมิตร ถ้าหากใช้น้ำเสียงปกติหรือว่าน้ำเสียงที่ต่ำ จะทำให้ฟังแล้วดูเป็นเรื่องที่จริงจัง และอาจจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกอึดอัดได้นะครับ เพราะว่านี่คือการเริ่มต้นพูดคุยกันครั้งแรกใช่ไหมครับ คุณควรจะใช้น้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความสนุกสนาน ความเป็นกันเอง ลองนึกถึงตอนที่คุณผู้ฟังกำลังคุยกับเพื่อนอย่างสนุกสนานดูสิครับ ระดับเสียงของคุณผู้ฟังส่วนใหญ่จะไม่อยู่ในระดับต่ำเลยใช่ไหมครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ หัวข้อที่เหมาะกับการนำมาพูดคุยนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน คุณควรเลือกหัวข้อที่เบาๆ และไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นนะครับ รวมทั้งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และผู้ฟังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เช่น เรื่องสภาพอากาศ งานอดิเรก เหตุการณ์ข่าวปัจจุบัน งานหรือว่าโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่ หรือเรื่องที่มีจุดร่วมเดียวกันกับอีกฝ่ายก็ได้นะครับ สาเหตุที่จำเป็นต้องพูดคุยในหัวข้อธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เพื่อให้บทสนทนานั้นสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง เพราะคงไม่มีใครที่อยากจะมี dead air ระหว่างการพูดคุยเพื่อหาคอนเนคชั่นหรอกใช่ไหมครับ ดังนั้นเรื่องที่นำมาพูดคุยก็ควรเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องที่ผู้ฟังสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่น อาการ heat stroke เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในปัจจุบันก็ได้ครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับ คุณสามารถศึกษาได้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานข่าว เพจสารคดีต่างๆ ใน YouTube หรือว่าในโซเชียลมีเดียที่มีความน่าเชื่อถือ หรือคุณผู้ฟังอาจจะเลือกศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวที่ตนเองถนัดให้มากขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อให้มีความรู้ที่ลึกขึ้น เพราะการที่คุณมีความรู้กว้างและความรู้ลึกนั้น จะทำให้คุณดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองครับ แต่หัวข้อที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะนำมาพูดคุยกันในครั้งแรกนะครับ ก็คือเรื่องที่อาจจะทำให้เกิดการถกเถียงกันได้ เช่น เรื่องการเมืองและศาสนาครับ ถึงแม้ว่าคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่ามันคือเรื่องที่ควรพูดได้โดยทั่วไป พูดได้ในที่สาธารณะใช่ไหมครับ แต่เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่เปราะบางและละเอียดอ่อนนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้การพูดคุยในครั้งนี้กลายเป็นการถกเถียง และทำให้บรรยากาศตึงเครียดมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงเรื่องในหัวข้อเหล่านี้ก็จะดีกว่าครับ ในการสนทนาระหว่างคนสองคน เราก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้พูดเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ตัวเราเองก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีด้วย ในการฟังนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะตั้งใจฟังเพียงอย่างเดียว คุณต้องมีการตอบรับการพูดของอีกฝ่ายด้วยนะครับ ซึ่งการแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังตั้งใจฟังนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในการสนทนา เพราะมันจะทำให้ผู้พูดรู้สึกว่ากำลังได้รับการสนใจจากคุณอยู่ และสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูดนั้น มีคุณค่ากับผู้ฟังเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะครับ ในขณะที่ฟังอยู่ คุณควรมองอีกฝ่ายด้วยสายตาและสีหน้าที่อ่อนโยน โดยคุณผู้ฟังอาจจะมองตาของผู้พูด หรือว่าถ้าหากใครรู้สึกเขินหรือว่าอายก็อาจจะเลือกมองที่หว่างคิ้ว หรือว่าปลายจมูกของผู้พูดก็ได้นะครับ เพื่อลดการเผชิญหน้าตรงๆ และลดความเขินอายลงด้วย และควรพยักหน้าตอบรับในขณะที่ฟังไปด้วย มีการพูดตอบรับบ้างเป็นบางครั้ง ซึ่งคำพูดที่ตอบรับนั้นควรจะเป็นคำว่า ค่ะ ครับ ดีจังเลย หรือว่าดีมากเลยก็ได้นะครับ แต่การตอบกลับด้วยวลีที่ว่าดีจังเลยหรือว่าดีมากเลยนั้น ก็ควรจะต้องพิจารณาหัวข้อที่กำลังคุยอยู่ด้วยนะครับ เพราะถ้าหากพูดไปแล้วมันไม่เข้ากับเรื่องราวที่กำลังคุยอยู่ ก็อาจจะทำให้กลายเป็นเรื่องร้ายมากกว่าเรื่องดีก็ได้ครับ หรือคุณอาจจะตอบกลับไปด้วยการแสดงความคิดเห็นสั้นๆ หรือตั้งคำถามต่อยอดในประเด็นนั้นๆก็ได้นะครับ เพื่อกระตุ้นให้อีกฝ่ายพูดถึงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น ถ้าหากอีกฝ่ายพูดขึ้นมาว่ากำลังเตรียมตัวไปเที่ยวกับครอบครัว คุณอาจจะถามต่อยอดไปว่า ดีจังเลย ไปเที่ยวที่ไหนครับ ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งคำถามแบบนี้จะช่วยกระตุ้นให้อีกฝ่ายให้ข้อมูลเพิ่มเติม และยังสามารถทำให้รู้สึกว่าเรากำลังชื่นชมและตั้งใจฟังเรื่องของเขาอยู่นะครับ และคำถามเหล่านี้ยังทำให้บทสนทนาของคุณลื่นไหลต่อไปได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย แต่ในการตั้งคำถามหรือว่าการตอบกลับนะครับ ก็จะมีคำบางคำหรือว่าบางประโยคที่ควรหลีกเลี่ยงอยู่ด้วย ในการตอบรับนะครับ ควรหลีกเลี่ยงคำตอบรับลักษณะแบบนี้ เช่น นั่นน่ะสิ อย่างนี้นี่เอง งั้นเหรอ หรือว่า เหรอ เพราะมันจะทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าเราไม่ได้ตั้งใจฟังอยู่จริงๆ เหมือนกับเราตอบรับไปเฉยๆโดยไม่ใส่ใจอะไรนะครับ ส่วนการถามนั้นควรหลีกเลี่ยงการถามว่าทำไม เพราะตามหลักแล้วนะครับ การถามว่าทำไมเหมือนกับการถามเพื่อเป็นการทดสอบความรู้มากกว่าการถามเพราะความสนใจในเรื่องนั้นๆนะครับ สาเหตุที่ไม่ควรถามด้วยคำถามนี้ก็เพราะว่าหลายๆ ครั้งนะครับ ผู้พูดอาจจะมีความรู้เรื่องนั้นไม่เพียงพอ หรืออาจจะไม่สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้อย่างชัดเจนนักนะครับ ซึ่งมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดมากกว่า และอาจจะทำให้บทสนทนานั้นจบลงอย่างรวดเร็วด้วยนั่นเอง หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการพูด วิธีการฟัง และการตอบกลับกันไปแล้วนะครับ ประเด็นถัดไปจะเป็นวิธีการที่จะทำให้คุณสามารถสนิทสนมกับคู่สนทนาได้ง่ายมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นการเจอกันในครั้งแรกก็ตามนะครับ อย่างที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าคุณจะถูกสังเกตและประเมินจากคู่สนทนาภายใน สี่ นาทีแรกของการพูดคุยนะครับ ดังนั้นวิธีการพูดหรืออากัปกิริยาเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางสีหน้า การแต่งกาย หรือแม้กระทั่งลักษณะและวิธีการพูด ก็จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคุณในสายตาอีกฝ่ายไม่มากก็น้อยครับ โดยวิธีแรกที่ผู้เขียนได้ให้คำแนะนำเอาไว้เกี่ยวกับวิธีพูดคุยเพื่อให้สนิทสนมได้เร็วขึ้นก็คือ พูดคุยด้วยสีหน้าที่เป็นมิตร โดยเวลาพูดนะครับ ให้ฝึกยกมุมปากขึ้นจนเห็นฟันด้านบนด้านหน้าอย่างน้อยหกซี่ และเวลาไม่ได้พูดนะครับ ก็ต้องยกมุมปากขึ้นด้วย หรือว่าพูดง่ายๆก็คือให้ยิ้มไปด้วยในขณะที่พูด ส่วนเวลาที่ไม่ได้พูดนะครับ ก็ให้ยิ้มแบบไม่เห็นฟันเอาไว้นั่นเองครับ เพราะการทำสีหน้ายิ้มแย้มเอาไว้นะครับ จะทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าที่จะเสียมารยาทกับเรา หรือปฏิเสธเราได้ครับ แต่ถ้าหากเราทำสีหน้าบึ้งตึงเข้าใส่ มันก็เหมือนกับการที่คุณกำลังแผ่รังสีที่ไม่ดีใส่คู่สนทนาของคุณ และอาจจะทำให้อีกฝ่ายไม่ชอบคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในโลกของการทำงานหรือว่าการพูดคุยทางธุรกิจนะครับ ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการแสดงออกทางสีหน้าหรือว่าการแต่งกายที่เหมาะสมนะครับ เป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญและไม่ควรมองข้าม และในการทำงานหรือว่าการพูดคุยทางธุรกิจนะครับ อาจจะเกิดข้อบกพร่อง ข้อโต้แย้ง หรือว่าแม้กระทั่งความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันได้อยู่เสมอนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการชี้ให้เห็นถึงประเด็นที่เกิดจากความผิดพลาด คุณไม่ควรไปโต้แย้งหรือว่าโต้เถียงกลับเพื่อให้คุณเป็นฝ่ายถูกนะครับ หรือพยายามดึงดันว่าวิธีที่คุณทำเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้ว และคุณไม่ควรไล่ต้อนให้อีกฝ่ายจนมุมจากความผิดพลาดของเขานะครับ เพราะมันจะเป็นวิธีรับมือที่ไม่ถูกต้องในการพูดคุยทางธุรกิจ และยิ่งจะทำให้การสนทนาของคุณแย่ลงไปกว่าเดิมครับ แทนที่จะได้สร้างคอนเนคชั่น กลับกลายเป็นว่าคุณได้ทำลายมันลงไปด้วยมือของคุณเอง วิธีการที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ก็คือยอมรับความผิดพลาดนั้น โดยการกล่าวว่าไม่ทันคิดเรื่องนั้นให้รอบคอบ เพื่อยุติข้อโต้แย้งนะครับ และพยายามเปลี่ยนหัวข้อในการพูดคุยเพื่อให้การสนทนาสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง เพราะวิธีการหลบเลี่ยงข้อโต้แย้งที่ดีที่สุดก็คือไม่โต้เถียงกลับนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวิธีที่ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในการสร้างคอนเนคชั่นนะครับ การเริ่มพูดคุยที่มีประสิทธิภาพเป็นเรื่องสำคัญ แต่การจบบทสนทนาที่น่าสนใจก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะถ้าหากคุณปิดการสนทนาได้เป็นอย่างดี และได้มีโอกาสพบกับอีกฝ่ายในครั้งถัดไปนะครับ ก็จะสามารถกระชับความสัมพันธ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ประโยคในการจบบทสนทนาที่ดีควรจะเป็นประโยคที่แสดงความขอบคุณสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ได้รับนะครับ หรือการเอ่ยขอคำแนะนำที่อาจจะขอกับอีกฝ่ายในอนาคตนะครับ เช่น วันนี้ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ หรือว่าวันนี้ได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ หรืออาจจะพูดว่าในอนาคตอาจจะขอคำปรึกษาเรื่องนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละประโยคคุณผู้ฟังก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับ หรืออาจจะไม่ใช้รูปแบบประโยคตามที่ยกตัวอย่างไปก็ได้ครับ แต่ประโยคที่พูดออกไปควรบอกให้ชัดเจนว่าประทับใจอะไรจากคำพูดของอีกฝ่าย เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะสามารถสร้างความประทับใจให้กับอีกฝ่ายได้แล้ว และในครั้งถัดไปที่ได้เจอกัน คุณอาจจะได้รับคำแนะนำหรือการช่วยเหลือที่คาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ เมื่อคุณได้สร้างความประทับใจจากการได้พบกันในครั้งแรกไปแล้วนะครับ ถ้าคุณได้มีโอกาสได้พบกันอีกครั้ง คุณก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ เพราะคุณก็ได้เริ่มความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้แล้ว แต่อาจจะต้องมีการเตือนความจำเกี่ยวกับสิ่งที่เคยได้พูดคุยกันในครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งผู้เขียนแนะนำว่าให้พูดถึงเรื่องที่เคยพูดกันเมื่อตอนเจอกันครั้งแรก เพื่อเป็นการทำให้อีกฝ่ายสามารถจดจำได้ว่าคุณเป็นใคร เคยคุยกันหรือว่าเคยให้คำแนะนำอะไรกับคุณ และคุณก็ต้องบอกต่อไปอีกว่า คุณได้ลองนำข้อมูลหรือว่าคำแนะนำไปทดลองใช้แล้ว ผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เช่น ผมได้ลองเข้าเว็บไซต์ที่คุณแนะนำแล้วนะครับ ได้ข้อมูลดีๆเยอะมาก หรืออาจจะพูดว่า ดิฉันได้ลองทำตามคำแนะนำของคุณแล้วนะคะ ผลออกมาดีเกินคาด ซึ่งมันจะแสดงถึงความเอาใจใส่และเอาจริงเอาจังของคุณนะครับ และทำให้เห็นว่าคุณมีความตั้งใจจริงที่จะสร้างความสัมพันธ์กับอีกฝ่าย ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นอาจจะจำได้หรือว่าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะอย่างน้อยความรู้สึกดีๆต้องเกิดขึ้นแน่นอน และครั้งต่อไป คุณก็คงมีโอกาสได้กระชับความสัมพันธ์มากขึ้นตามลำดับนั่นเองครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถเพิ่มความใกล้ชิดขึ้นมาได้นะครับ ก็คือการหาของฝากราคาถูกแต่มีคุณค่ามาฝาก อย่างเช่น ของฝากประจำจังหวัด ของโอท็อปของแต่ละพื้นที่ ของกิน ของใช้ ซึ่งหาไม่ได้ทั่วไปนะครับ ต้องไปซื้อที่แหล่งผลิตเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ ราคาต้องไม่แพง เพราะมันจะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเราที่ขวนขวายหาซื้อของเหล่านี้มาฝากครับ ซึ่งผู้เขียนก็ได้ให้คำแนะนำว่าควรเป็นของฝากที่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้ครับ สาเหตุที่ไม่ควรซื้อของราคาแพงไปฝากคนที่เพิ่งเคยรู้จักกัน หรือว่าเคยเจอกันแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ก็เพราะว่าอาจจะทำให้อีกฝ่ายเคลือบแคลงใจว่าคุณพยายามเข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์ และมันอาจจะดูเป็นเหมือนกับการติดสินบนมากกว่าครับ และเมื่อคุณได้ทำความรู้จักกับอีกฝ่ายจนระยะห่างของความสัมพันธ์เริ่มลดลงนะครับ มีความสนิทสนมกันมากขึ้น ก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณจะสื่อสารถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างจริงจัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเดินเข้าไปแล้วพูดมันออกมาตรงๆได้นะครับ คุณควรใช้วิธีค่อยๆพูด พูดไปเรื่อยๆ แล้วพยายามเข้าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อของคุณนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องพูดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติด้วยครับ ตัวอย่างประโยคที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เช่น เท่าที่ฟังคุณพูดถึงปัญหา ฉันคิดว่าสามารถช่วยคุณในเรื่องนี้ได้ค่ะ หรืออาจจะพูดว่า จากที่คุยกันเมื่อกี้ ทำให้ผมนึกถึงสิ่งหนึ่งที่พอจะช่วยคุณได้ครับ เป็นต้น การที่คุณค่อยๆพูดเข้าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้บรรยากาศของการพูดคุยยังดำเนินต่อไปได้เป็นอย่างดีและต่อเนื่องครับ ถ้าหากอยู่ดีๆ คุณพูดเข้าประเด็นเลย ก็อาจจะทำให้การสนทนานั้นหยุดชะงักลงก็ได้ครับ และอีกฝ่ายอาจจะรู้สึกตึงเครียด ประหม่า และระแวงสิ่งที่คุณทำอยู่ก็เป็นได้ เมื่อคุณสามารถโยงเข้าเรื่องที่ต้องการได้แล้วนะครับ ในการพูดเข้าประเด็นสำคัญนั้น คุณควรบอกให้ชัดเจนว่าต้องการพูดกี่ประเด็น เช่น ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้มีทั้งหมด สาม ข้อครับ และต้องอธิบายใจความสำคัญของเนื้อหาที่พูดให้ชัดเจนและเป็นจังหวะให้ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องลนลานรีบพูด จนคนฟังไม่เข้าใจสิ่งที่คุณต้องการจะสื่อออกมา พูดให้เป็นจังหวะ กระชับ และชัดเจน การทำแบบนี้จะทำให้คนฟังเข้าใจภาพรวมและเนื้อหาที่คุณต้องการบอกให้ได้ง่ายมากขึ้นครับ แต่ว่าในการทำงานในชีวิตจริงนั้นนะครับ คนแต่ละคนก็จะมีรูปแบบการฟังหรือว่าการพูดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เราคงไม่สามารถใช้ทุกเทคนิคการพูดคุยกับทุกคนได้ใช่ไหมครับ ผู้เขียนจึงได้แนะนำวิธีพูดคุยกับผู้คนที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งผู้เขียนก็ได้แบ่งคนออกเป็น ห้า กลุ่มนะครับ และแต่ละกลุ่มก็จะใช้วิธีการรับมือที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ครับ หนึ่ง วิธีรับมือคนประเภทเจ้านาย คนในกลุ่มนี้นะครับ มักจะพูดสิ่งที่ต้องการออกมาตรงๆ ตั้งใจฟังในสิ่งที่ตนเองสนใจ มักมีคำถามแทรกระหว่างการสนทนานะครับ กอดอกขณะฟัง และมักประเมินลักษณะท่าทางของอีกฝ่ายอยู่เสมอ ดูจากภายนอกแล้วนะครับ คนกลุ่มนี้จะมีความน่ากลัวและน่าเกรงขาม แต่ถ้าหากได้สนิทกันแล้ว คนเหล่านี้นะครับก็จะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเวลาพูดคุยกับคนกลุ่มนี้นะครับ ให้พยายามพูดคุยด้วยเรื่องที่เป็นประโยชน์กับอีกฝ่าย และถ้าหากถูกตั้งคำถามนะครับ ก็ต้องตอบคำถามนั้นอย่างตรงไปตรงมา และคนกลุ่มนี้นะครับ จะมีความภูมิใจในตัวเองสูง การกล่าวชื่นชมหรือขอบคุณ เช่น วันนี้ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ หรือว่าวันนี้ได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะ ก็จะทำให้คนกลุ่มนี้รู้สึกประทับใจในตัวคุณมากขึ้นครับ ข้อที่สองนะครับ วิธีรับมือกับคนประเภทคนดีที่อ่อนโยน คนกลุ่มนี้นะครับ มักจะมีท่าทางอ่อนโยน ดูใจดี รับฟังผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ พูดเนิบๆช้าๆ พูดยาวเต็มไปด้วยรายละเอียดแต่ไม่มีข้อสรุปนะครับ คนกลุ่มนี้เป็นคนอ่อนโยน เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยนะครับ แต่มักตัดสินใจไม่เก่ง เวลาพูดคุยนะครับ มักจะไม่ยอมให้คำตอบที่ชัดเจนหรือว่าให้ข้อสรุป ซึ่งอาจจะทำให้คุณเสียเวลามากเกินไป สำหรับการรับมือกับคนกลุ่มนี้นะครับ ก็คือคุณไม่ควรไปเร่งรัดเอาคำตอบจากคนกลุ่มนี้ แต่ใช้คำแนะนำเชิงการกระตุ้นแทนจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เช่น ใช้ประโยคที่ว่า ผมคิดแบบนี้ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงบ้าง เพื่อเป็นการกระตุ้นอีกฝ่ายในการให้คำตอบนะครับ และการพูดแบบนี้จะทำให้ดูเหมือนว่าคุณและคู่สนทนากำลังหาคำตอบร่วมกันอยู่ ซึ่งมันจะดีกว่าการคาดคั้นเอาคำตอบจากคนกลุ่มนี้นั่นเองครับ สาม วิธีรับมือกับคนประเภทนักวิเคราะห์ คนกลุ่มนี้นะครับ มักจะเป็นคนที่มีระเบียบ ตอบคำถามอย่างสุขุมใจเย็น สนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ และมักจะถามคำถามจนกว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจน คนกลุ่มนี้ดูผิวเผินแล้วจะเหมือนกับคนกลุ่มประเภทเจ้านายนะครับ แต่จะแตกต่างตรงที่ว่าคนกลุ่มนักวิเคราะห์จะมีความสุขุมและใจเย็นในการตอบคำถามมากกว่า ถ้าหากคุณกำลังคุยกับคนกลุ่มนี้อยู่นะครับ ให้สังเกตว่าเขาสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ และพยายามพูดคุยเจาะลึกในเรื่องที่คนกลุ่มนี้สนใจครับ พยายามสรุปเรื่องราวที่คุณจะพูดให้เป็นประเด็นที่ชัดเจน และค่อยให้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปทีหลังนะครับ สี่ วิธีรับมือคนประเภทสดใสร่าเริง คนกลุ่มนี้นะครับ เป็นคนที่มีอารมณ์ขัน สนุกสนาน พูดคุยด้วยรอยยิ้ม แสดงปฏิกิริยาตอบรับที่เกินจริงด้วยนะครับ แต่มักไม่ได้ฟังคนอื่นพูดสักเท่าไหร่ คนกลุ่มนี้นะครับ จะมีทักษะการเข้าสังคมสูง ชอบพูดคุยและติดต่อผู้คนนะครับ เวลาคุยกับคนกลุ่มนี้ ควรคุยด้วยเรื่องที่มีความสนุกสนาน คุณควรแสดงปฏิกิริยาตอบรับไปด้วยในขณะที่ฟังนะครับ พยายามตั้งคำถามให้บทสนทนาลื่นไหลต่อไป พยายามแสดงออกทางด้านบวกทั้งในการใช้คำพูดและการแสดงสีหน้านะครับ ซึ่งในขณะคุย คนกลุ่มนี้มักจะพาออกนอกเรื่องอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นคุณควรแทรกเรื่องที่คุณอยากพูดเข้าไปเป็นระยะให้ครบตามข้อมูลที่คุณเตรียมมา เพราะคนกลุ่มนี้นะครับ มักจะตัดสินใจจากความรู้สึกมากกว่าเหตุผล ถ้าหากคุณทำให้คนกลุ่มนี้ยอมรับและสนิทสนมได้นะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากที่คุณจะประสบความสำเร็จในการพูดคุยครั้งนี้ครับ และข้อที่ห้า วิธีรับมือกับคนประเภทขี้เกรงใจ คนกลุ่มนี้นะครับ มักมีภาพลักษณ์อ่อนโยนนุ่มนวล ฟังคู่สนทนาและพยักหน้าตอบรับอยู่เสมอ แต่มักไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นสักเท่าไหร่นะครับ จึงเดาความคิดหรือว่าความรู้สึกของคนกลุ่มนี้ได้ยาก และคนกลุ่มนี้นะครับ มักจะคิดและตัดสินใจด้วยวิธีการของตนเอง จึงทำให้บางครั้งจะตอบรับหรือว่าให้คำตอบช้านะครับ เพราะว่ากำลังประมวลผลความคิดอยู่ และคนกลุ่มนี้มักมีทักษะในการปรับตัวเข้าหาคู่สนทนาสูงนะครับ ดังนั้นคุณจึงไม่ควรเร่งรัดให้คนกลุ่มนี้ตัดสินใจ ควรจะให้เวลาคิดและพยายามสร้างความสนิทสนมให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะเมื่อคุณสามารถสนิทสนมกับคนกลุ่มนี้ได้แล้ว เขาก็จะให้ความช่วยเหลือคุณโดยไม่ปฏิเสธเลยแม้แต่น้อยครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเล่าหนังสือ อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นสำหรับวิธีการและเทคนิคการเริ่มต้นพูดคุยที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ ก็ถือว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นถึงวิธีการพูด วิธีการฟัง และวิธีการตอบกลับที่เหมาะสม แต่เนื่องจากผู้เขียนเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ วิธีการแก้ปัญหาบางอย่างก็อาจจะอิงจากบริบทการทำงานของคนญี่ปุ่น และวัฒนธรรมญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางเทคนิคก็อาจจะไม่เหมาะกับบริบทของคนไทย คุณผู้ฟังก็ลองเลือกวิธีการพูดคุยที่ตนเองชื่นชอบ แล้วนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของตนเองได้เลยนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามลองเล่า podcast มาจนถึงตอนนี้ หวังว่า episode นี้นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านจะได้วิธีการเริ่มต้นการพูดคุยที่เหมาะสมกับตนเองนำไปปรับใช้และขยายเครือข่ายคอนเนคชั่นของตนเองได้กว้างขวางขึ้นนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ